สวัสดีครับกลับพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมมีรถกระบะที่เรียกได้ว่าหล่อที่สุดนะครับในบริษัทเพชรยนต์สาขาสองนะครับซอยเสรีไทยเก้าสิบห้าเลยนะครับจะเป็นคันไหนไม่ได้นะครับนอกจาก Toyota Revo Rocco สองจุดแปด รุ่น G คันนี้นะครับคันนี้ออกห้างนี่ล้านกว่าบาทนะครับ ตอนนี้เราขายไม่ถึงแล้วนะครับเลขไมล์ก็ถือว่าพอดีพอดีนะครับคันนี้เป็น Toyota Revo Rocco นะครับ สองจุดแปด รุ่น G นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขไมล์ประมาณแสนหนึ่งนะครับพาไปชมกระจังหน้านะครับคันนี้กระจังหน้าเป็นแบบหน้าหล่อแล้วนะครับเป็นสีเทาอ่อนนะครับแล้วก็ด้านในนะครับเป็นสีดำนะครับสีดำเงานะครับลายรังผึ้งแบบนี้เลยนะครับแผงระบายอากาศนะครับ สวยงามนะครับคันนี้เป็นสีขาวมุกด้วย นี่ให้ดูโคมไฟนะครับโคมไฟจะเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์แบบปรับระดับอัตโนมัติแล้วนะครับแล้วก็มี daytime ตรงนี้นะครับที่ทำให้รถอ่ะมันหล่อขึ้นนะครับขับกลางวันขับกลางคืนดูหล่อดูเท่นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี แบบ daytime ให้ ด้านล่างนะครับชุดไฟสปอตไลท์นะครับ มีกับกรอบนะครับมีกรอบสีดำนะครับล้อมรอบไว้นะครับรถสีขาวนะครับตัดกับสีดำนะครับนี่ครับซุ้มล้อนะครับตามเอกลักษณ์ของร็อคโค่เลยนะครับซุ้มล้อใหญ่ๆแบบนี้ สำหรับตัวล้อนะครับคันนี้ จะได้เป็นล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กอันนี้ล้อแม็กตามปีรถเลยครับเป็นแม็กเอ่อ แม็กสิบแปดนิ้วนะครับแล้วก็เป็นสีดำนะครับสีดำสวยๆแบบนี้นะครับเข้ากันกับตัวยางนะครับ ยางดันลอปเนี่ยเอ่อเป็นยางเดิมโรงงานนะครับ ให้ดูซุ้มล้อต่อนะครับ นี่ซุ้มล้อด้านในนะครับไม่มีรอยสนิมนะครับไม่มีรอยแบบทำมานะครับไม่มีรอยชนหนักแน่นอนนะครับ นี่สัญลักษณ์ไฮลักซ์นะครับ สองจุดแปด ครับกระจกพับข้างนะครับแบบไฟฟ้านะครับคันนี้ธีมของเขานะครับจะเป็นขาวดำทั้งคันเลยนะครับกระจกพับข้างพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ตัวสำหรับกุญแจนะครับก็จะเป็นแบบ smart keyless แล้วนะครับทั้งด้านข้างคนขับและคนขับครับ นี่บันไดนะครับบันไดสีดำนะครับสวยงามครับคันนี้ขาวตัดดำนะครับ ขาวตัดดำนี่ที่สำคัญนะครับตัวนี่ครับ roll bar นะครับ ของร็อคโค่แท้นะครับคันนี้เขาทำออกแบบมาได้สวยงามมากๆนะครับยิ่งสติ๊กเกอร์ด้านข้างนะครับดูเท่และดูหล่อมากๆเลยนะครับเป็นกระบะที่สมรรถนะดีนะครับช่วงนี้นะครับเอ่อเขาขับรถกระบะยกสูงกันแล้วนะครับขับ พี พี วี กันแล้วนะครับเพราะว่า กรุงเทพนะครับหรือตามต่างจังหวัดนะครับน้ำท่วมหรืออะไรแบบนี้ครับอันนี้ขับสบายๆนะครับขับชิวๆเลยนะครับเป็นรถที่สมรรถนะดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างสูงนะครับขับลุยน้ำท่วมได้นะครับ นี่ไฟท้ายนะครับจะเป็นไฟท้ายแบบฮาโลเจนใสๆใหม่ๆอย่างนี้นะครับมีติดกรอบโครเมียมให้แล้ว Roll bar เขาเท่มากๆครับผมชอบ roll bar มากเลย นี่ตรงนี้เป็นสีดำนะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับตรงกลาง นี่สัญลักษณ์ Revo นะครับอยู่ครบ มาดูผิวพรรณฝั่งขวากันบ้างนะครับ มีสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับคันนี้เป็นสีขาวไข่มุกนะครับเป็นสีขาวมุก นี่ ใครนะครับที่กำลังมองหานะครับรถกระบะนะครับใช้ในครอบครัวนะครับใช้ขับไปทำงานนะครับใช้ขับลุยๆหน่อยๆคันนี้ผมว่าเหมาะเลยนะครับดูเท่ดูหล่อนะครับขับไปไม่อายใครแน่นอนนะครับหลายๆท่านนะครับติดภาพที่ รถกระบะดูไม่ดีหรืออะไรครับเดี๋ยวนี้กระบะนะครับคันเป็นล้านนะครับแพงกว่ารถเก๋งเยอะนะครับ มีระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับ ครบถ้วนนะครับเบาะด้านหน้าคนขับนะครับก็จะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับด้านในนะครับให้ดูโครงสร้างนะครับนี่ น็อตยึดประตูไม่เคยขยับนะครับ ไม่เคยขยับเลยนะครับให้ดูแก้มนะครับตรงนี้ก็ไม่เคยมีรอยไขรอยอะไรนะครับ ลำโพงนะครับมีลำโพง tweeter ด้านบนให้นะครับคู่หน้า แล้วก็ลำโพงหลักทางด้านล่างนะครับเดี๋ยวเข้าไปด้านในนะครับคันนี้นะครับ เวลาเข้ามาด้านในเนี่ยต้องบอกเลยว่า feel นะครับ feel ในการขับขี่เนี่ยคล้ายกับ Fortuner มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะครับแล้วก็ตัวนี่ครับตัวจอตัวอะไรแบบนี้มันคล้าย Fortuner มากๆเลย ให้ดูเลขไมล์นะครับตัวเลขไมล์เนี่ยหนึ่งแสนเจ็ดพันหกร้อยแปดกิโลนะครับ ด้านในนะครับจะถูกออกแบบมาให้เป็นสีออกเทาเข้มนะครับ ก็มีตัวที่ดึงตัวนะครับขึ้นมาด้านบนมานั่งนะครับแอร์แบ็กรอบคันนะครับคันนี้ประมาณ หกถึงเจ็ด ใบครับประมาณนี้นะครับมีตรงนี้เป็นสีสีดำเงานะครับแล้วก็มีตัดคิ้วโครเมียมแบบนี้ จอเป็นจอ touch screen แล้วนะครับเชื่อมต่อกับกล้องหลังนี่ ลองถอยนะครับปุ๊บอ่ากดถอยปุ๊บมีเซ็นเซอร์ขึ้นเลยนะครับสะดวกมากๆเลย อ่าเป็นจอ ดี วี ดี แบบ touch screen แล้วนะครับ นี่มีบอกตรงนี้ด้วย นะครับปรับได้ใช้งานง่ายสะดวกนะครับ แอร์นะครับเป็นแอร์แบบ auto แล้วนะครับแล้วก็มีโหมดให้เลือกนะครับ Eco กับ Power นะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed แบบขั้นบันไดนะครับ แบบนี้ใช้งานปลอดภัยแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับรอบคันถ้าเป็น Fortuner จะเป็นเบาะแบบนี้แหละครับแต่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆหน่อย รายละเอียดเขาเก็บดีนะครับเป็นกระบะตัวท็อปของ Toyota และนะครับ ด้านบนนี่ไฟมีไฟส่องสว่างให้นะครับที่เก็บแว่นตากันแดด ครบๆเลยนะครับใช้ในครอบครัวใช้วิ่งทำงานนะครับเหมาะเลยนะครับใครกำลังมองหากระบะหล่อๆนะครับ ต้อง Toyota Revo Rocco นะครับครับเดินทางไกลเดินทางใกล้นะครับเครื่อง สองจุดแปด นะครับขับสบายๆนะครับขับสบายๆอย่างนี้อย่างแน่นอน พาไปดูนะครับ ด้านหลังกันต่อนะครับ นี่ให้ดูตัว liner นะครับตัว liner liner แท้นะครับแท้เดิมจากโตโยต้าเลย สภาพนี่แทบไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่า ตัว liner นะครับของกระบะที่เป็นสี่ประตูนะครับ ใช้งานค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับไม่ได้เน้นขนของไม่ได้เน้นบรรทุกอยู่แล้วนะครับเลยแบบว่าสภาพมันเลยดีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับพาไปดูห้องห้องเครื่องด้านหน้ากันครับมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะครับ นี่ให้ดูจากคันหน้ากันก่อนเลยนะครับถ้าโดนชนมานะครับคันหน้าเนี่ย ต้องมีรอยทำนะครับอันนี้คันหน้าเดิมแท้นะครับคันหน้าเดิมแท้เลย นะครับด้านข้างนะครับน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับนะครับรอย mark รอย arc นะครับอยู่ครบ นี่ plate นะครับ plate ตัวเครื่องยนต์อยู่ด้านข้างนี้นะครับมีปกติเลยสติ๊กเกอร์มอกมีครบนะครับด้านบนนะครับ นี่สติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับไม่เคยไม่เคยแบบมีรอยพ่นทับนะครับซีลนะครับซีลยางนี่อเล็กจิกนะครับแล้วก็ปล่อย นะครับคลายตัวนิ่มๆนะครับไม่มีแบบพ่นสีทับนะครับ รอย mark รอย arc ครบนะครับนี่ สวยน่าใช้นะครับเป็นกระบะหล่อๆนะครับบอกราคาเลยดีกว่าครับคันนี้ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ออกห้างนี่ล้านกว่าบาทนะครับ รถแสนเดียวนะครับรถเอ่อวิ่งไปแค่แสนเดียวนะครับราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ พี่ๆท่านไหนนะครับกำลังมองหา Toyota Hilux Revo นะครับเป็นแบบยกสูงร็อคโค่นะครับ คันนี้สีขาวไข่มุกนะครับไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน นะครับราคาดีนะครับราคาดีต้องบอกเลยแปดแสนกว่าบาทนี่ถือว่าราคาดีนะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยครับ นี่ตัวเครื่องนะให้ดูด้านด้านข้างนะครับน็อตไม่เคยมีขยับไม่เคยมีการยกเครื่องนะครับเครื่องเดิมๆจริงๆนะครับให้ดูนี่ ตัวพวกเม็ดอาร์นะครับรอยน็อตตรงนี้นะครับไม่เคยขยับเลยนี่ ไม่เคยมีรอยไขออกเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีโลโก้โตโยต้าครบเลย พี่ๆท่านไหนนะครับกำลังมองหากระบะสมรรถนะดีนะครับคันนี้ห้ามพลาดเลย เดิมๆครับแม้กระทั่งยางครับมันเป็นยางปีหนึ่งเก้าเช่นเดียวกับปีตัวรถเลยนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับสนใจนะครับสามารถติดต่อได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับ หรือ add ไลน์นะครับที่ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับ หรือพี่ๆสนใจนะครับอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนคันไหนนะครับสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
Open your eyes.